สวัสดีครับช่องนุร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกายวอล์กนะครับบรรยากาศ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ ว่าความสูงที่หอโหวดนะครับ101 เมตร มาดูกันครับ ที่เห็น บริเวณด้านหน้านะครับ จะเป็นวัดพระใหญ่นะครับ วัดบูรพาภิราม ส่วน ที่เห็นด้านหน้ากับผมนะครับ จุดกลางเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบึงพลาญชัยนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ขึ้นมานะครับ ที่หอชมเมืองนะครับ หอโหวดนะครับ อันนี้คือถนนเส้นหลักนะครับผ่านหน้าประตูสาเกตนะครับ สังเกตว่าจะเห็นประตูสาเกตนะครับ อีกหนึ่งเส้นทางนะครับ มุ่งหน้าสู่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ จะสังเกตเห็นองค์พระใหญ่นะครับ วัดบูรพาภิราม ประตูสาเกตนะครับ อยู่หน้าบึงพลาญชัย นะครับ ที่ตั้งใจกลางเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เส้นทางไปจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ สังเกต จะอยู่ในไกลๆจะมี เจดีย์ นะครับเจดีย์ มหาบัวนะครับจะอยู่บริเวณด้านนั้นนะครับ บริเวณพื้นที่โล่งนะครับจะเห็นสนามบิน นะครับ สนามบิน ค่ายประเสริฐสงครามนะครับ อีกหนึ่งสถานที่นะครับวัดบึงพลาญชัย นะครับวัดบึงพลาญชัย แล้วก็จะมีสถาน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ